สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ หมอย้งเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ ช่วยแนะนำด้วยนะคะ รับประทานยาตัวไหนดีคะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่า ขบวนการที่เกิดประจำเดือนมาเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอิทธิพลจากฮอร์โมนนะครับของคุณผู้หญิงก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน ในการกระตุ้นให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาตัวขึ้น แล้วก็ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกที่หนาตัวอยู่แล้วเนี่ยมันหลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือนนะครับ การที่มีฮอร์โมนคุณผู้หญิง2ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันไม่ปกติ มันก็จะทำให้ประจำเดือนมันมาไม่ปกตินะครับ วิธีการแก้ไขก็คือทำให้ประจำเดือน2ตัวเนี้ยที่หมอพูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันอยู่ในระดับ หมุนเวียนในรอบแต่ละเดือนเนี่ยให้อยู่ในระดับที่ปกติ ประจำเดือนถึงจะมาปกติได้นะครับ และถ้าไปอัลตราซาวด์แล้วตรวจภายในแล้วไม่ได้พบสาเหตุผิดปกติอย่างอื่นไม่ได้พบก้อนเนื้องอกที่มดลูกหรือว่าไม่ได้มีซิสที่รังไข่ ไม่ได้มีความผิดปกติทางด้านกายภาพจากตัว อวัยวะในอุ้งเชิงกรานแล้ว ก็ถึงจะมา พิจารณาหาสาเหตุที่เกิดจากฮอร์โมน2ตัวที่หมอบอกมันผิดปกติ เลยทำให้เกิดประจำเดือนผิดปกตินะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยที่สามารถทำให้ประจำเดือนมันมาปกติได้ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัด แล้วก็ไม่ได้มีสาเหตุจาก ตัวมดลูกหรือรังไข่โดยตรงนะครับก็คือการกินยาคุมกำเนิดครับ เพราะว่ายาคุมกำเนิดเนี่ย มันก็คือตัวยาฮอร์โมนที่หมอบอก ไม่ว่าจะเป็นเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรน2ตัว เขามาผสม มาทำให้มีฤทธิ์ของฮอร์โมนเนี่ยใกล้เคียงกับฮอร์โมนในร่างกายปกติของคุณผู้หญิงครับ ทำให้ประจำเดือนมันมาเป็นวงรอบปกติด้วยถ้าคุณผู้หญิงกินยาคุมทุกวันแล้วก็ไม่ลืมด้วยนะครับ สำหรับในเคสนี้ที่ถามหมอมานะครับก็ ลองไปรับประทานยาคุมกำเนิดดูก่อนนะครับลองทานดูตัวไหนที่เราไม่แพ้มีอาการข้างเคียงน้อยทานสัก2หรือ3เดือนเพื่อให้ประจำเดือนมันมาเป็นวงรอบปกติก่อน แล้วค่อยลองหยุดดูว่าประจำเดือนมันจะมาปกติไหม ถ้ามาปกติดีก็ ลองหยุดดูได้แต่ถ้าเกิดยังมาไม่ปกติก็ต้องไปพบคุณหมอสูอีกทีนะครับเพื่อจะไปตรวจภายในตรวจอัลตราซาวด์ครับเช็คดูว่ามดลูกรังไข่ปกติไหมถ้าเจออะไรที่ผิดปกติเราจะได้รักษาได้ถูกต้องกับสาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็ด้วยความห่วงใยคุณผู้หญิงทุกคนนะครับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพศหญิงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ทิ้งคำถามไว้และเดี๋ยวหมอย้งจะมาตอบให้นะครับ